อันนึงตรงเนี้ย
ก็ มายังไงของมันเนี่ยไอ้สากมันจะมากินปลาเก๋าเหรอหรือปลาเก๋าจะกินปลาสาก
คงเป็นไปไม่ได้หรอก
ฮะ ไม่รู้ <laughs> มันกอดกันขึ้นมา <laughs> ผมว่าไอ้สากมันจะมากินหรือเปล่า
มันกินติดเบ็ดนะปลาสากเต็มปากเลยนะกิ่งซาบิกิ
เหรอ
นั่นแหละอยู่ในปากมันอ่ะ
หรือปลาเก๋าจะมากินไอ้สาก
มันจะกินด้วยกันเหรอมั้ง
เหรอ
แบ่งกันกิน
โอเค เรียบร้อยดี
เราออกยังไงวันนี้เต็มเลย
เดี๋ยวผมช่วยยังไงน่ะ
เต็มคาราเบลเลย
กี่ตัว
เต็มอัลบั้ม
โอ้ยช้าอีกนิดนึงอ่ะหมด ไหน แคปภาพ
เดี๋ยวผมสามนะผมสามนะ
เดี๋ยว ฝัง ให้หน่อย ฝังเป็นพวงอ่ะให้มันเป็นพวง ครับ นี่ของแท้ ของแท้มาเองแจ๋วแจ๋วครับสวยงาม สวยสวยสวย ช่างแก้วช่างแก้วมาแล้วปลาพวง <laughs> สวยงามสวยงาม สนุกสนานกันครับ
โอ้โห แมนบอลเรือไฟแดงดูเลือดดูเลือดดูเด็กมาแล้ว
ไม่ใหญ่เหรอ
เอาเร็วๆเร็วๆเร็วๆ เอา
มันต้องล็อกอีกมันต้องปรับเบรกขึ้นอีก
ถ้าเราเอาคันนี้หลบก่อนนี่คันเนี้ยไม่ถ้าไม่ได้ปล่อยเบ็ดเอาหลบไปฝั่งนู้นเลยครับ
เบรกหวานโพด
มันยังไงยังไงไอ้โด
มันเหมือนปลาสากมันวิ่งไปวิ่งมา
อยู่ปะ
ไหนตะเหลา
ฮะ ขึ้นมายัง
โอ้อะไรเนี่ย
เรียบร้อย โอ้ย
ไม่เป็นมวยเลย
เมื่อกี้มันก็อยู่มันตึ๊กตึ๊กตึ๊กมันก็วิ่งย้อนกลับมา
โอ
ตายแล้
้
ว
ไปปืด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 
โอ้ไม่เป็นมวยนี่แบบนี้โอ้โห
ไม่มันไม่รู้จักตัวปรับไงอันนี้มันเมื่อกี้มันหวานเกิน
โอ้ยหนอ ตายแล้ว
เบรกหวานเกินเมื่อกี้
เหยื่อไม่มีด้วยบอกคุณเอ้ย ล่อหมึกล่อหมึกก่อนเอาหมึก
สลิงมีอยู่ในนั้น
มีปะ
มีในตัวถัง
มาแล้วครับเอา
ปวด
เมื่อกี้หลุด ข้างหลังหลุดนะครับมาลุ้นข้างหน้ากันต่อ
เอาวิ่งมาดูสิเป็นอะไร
ปลาหลุมปลาหลุม
เป็นสากไหม
มาแล้วนะครับ
สากหรือโซ่
เจอกับทีมงานปลาป่นชุดใหญ่ครับ
ตัวคอยได้ตัวแรกไหม
ไอ้นั้นนะบอกว่า
มา
ยังไม่เห็นหน้าเลยนะไอ้ตัวที่เราได้ทริปที่แล้วอะ ไอ้โซมาแล้วเอ้ยเขาประเดิมตัวแรกอีกแล้วสวิงครับ
ขาวโบ๊ะ
ยกเลย
อย่าให้เอ็นอ่อนอย่าให้เอ็นอ่อน
ใหญ่โซ่โซ่
ยกเลย สลิงไงเขางัดอย่างเดียวเลย
สลิง
เออเจอกูเขาบอก
ข้าวเหนียว
โอ้ป้าเอาอีกแล้วนำหน้าอีกแล้ว
เช็ดนี่ ตัวแรก
สลิงเหรอ
สลิงครับสลิง
เรียบร้อยดี ป้ากันนำหน้าก่อนเลยไป
บอกแล้วเราไม่รีบ
กลืนนะมั้งเฮ้ยอย่าไปแย่อีกแล้ว <laughs> เดี๋ยวมันงับเดี๋ยวมันเลือดสาดอีก
โอ้โหเมื่อกี้เห็นตัวเลย ตัวนั่งตัวตา
กระสืออีกแล้ว
ตัวเท่าแขนเลย
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาน้ำเลยเหรอ
เออนี่เหนือน้ำเลย
เออนี่ไงมานี่แล้วเหลือแต่หัวนั่นน่ะขเบ็ดขาดไปด้วยนั่นน่ะ
ขาดไปด้วยเหรอ
เออ เอาเบ็ดไปด้วยนั่นน่ะ
กูเห็น
โอ้มันดุเว้ย
กับตาเลยเมื่อกี้
เหลือมาแต่หัวของกูก็เป็นกระสือนี่
เขาบอกว่าเหยื่อมาแล้ว
ไม่ตัวหน้าต่อตาเลยเมื่อกี้เนี่ย
นี่
มันมาตามขึ้นมา
นี่
นี่กระสือเหมือนกัน
นี่
ไม่เมื่อกี้มันต่อหน้าต่อตาผมเลยเห็นตัว
เออ ครีมไหมมีครีมไหมเอาครีมข้างหลังนั่นนะ
เนี่ยยังดิ้นๆอยู่เลย
ครีมข้างหลังสองตัว
โอ้โหตัวอย่างใหญ่เลยเมื่อกี้ขาวโบ๊ะเลย
นี่ครับ มา วันนี้มาแบบจัดเต็มชุดใหญ่เลย
โอ้อุตส่าห์ได้ปลาเหยื่อแล้วแท้
นี่นาต้อเราก็มาหายไป2 ปีป่ะเนาะ
ใช่ใช่2
ใช่ป่ะ
ปีกว่าละ
นี่ครับช่างใหญ่เราอยู่นี่
ๆอุตส่าห์ว่าได้ปลาเหยื่อแล้วให้ตาโดแล้วเมื่อกี้
นี่ ตัวตั้งตัวตี
ได้อะไรกันเนี่ยพี่
ทริปที่แล้วไม่ได้มา
ปากกาลัง
อะไร <laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ต่อหน้าต่อตาเลย
กำลังดีกำลังดี
ถ้าเป็นสลิงเรียบร้อยเลยนะเมื่อกี้นี้
เปลี่ยนเลยอย่าให้มันนี่มากๆเดี๋ยวเขาก็ว่าเอาอีก
ปล่อยปลาอีกแล้ว
จับตัวได้แล้วครับ ดื้อนะเป็นไงอ่ะตายเกลือน มัดเบ็ดแทบไม่ทัน
ก็ใส่ตาเดียวใช่ป่ะ
เออแต่ตาเดียวแล้ว
ไปใส่ตาเดียวแต่เบ็ดผมแม่งใหญ่เกิน
เล่นกัน
อะไรนะ
เหลือคันใครคันมันนะครับ
ผม 14อ่ะ
ทำไม่ทัน
ยังได้เหรอของผม13เลย
เล่นเละเลย มัดเบ็ดไม่ทัน เหยื่อปลาสายอุ้ย แผนกเหยื่อมันหยุดให้ปลาเล็กหาปลาเล็กทำเหยื่อก่อน
ไม่สเมื่อกี้เล่นตอนเช้าดีกว่า
เอาขังมาทำเหยื่อ
พูดอย่างนี้ได้ไงเราหาเหยื่อ
ไอ้หมึกเราได้มากล่องนึงนะ อยู่นี่เหลือแต่หมึกเมื่อกลางวัน
มา ไกล
ลุ้นกันต่อครับ มัดเบ็ดพร้อม เจอกันตายเกลื่อนแน่งานนี่กินมาเถอะนะ ไหนไหนเป็นยังไง
เชือกขึ้นมาต่อ
เดี๋ยวผมเปิดไอ้หน้าลอกให้เดี๋ยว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 โอ๊ย
โอ้เกี่ยวท้องนะ
โอ๊ยโอ๊ย
โอ้ยไปเกี่ยวสองตาเลยเกี่ยวทั้งปากเกี่ยวทั้งท้องเลยเมื่อกี้
อืม
ไม่อยู่ไม่รู้อับท่านไหนเลย
เป็นไงตัวแรกหอมไหมสะใจมันขโมยไปเท่าไหร่แล้วสะใจใช่พาจับนั่นดิแจ๋ว แหมหัวแดงเดียวกลัวอะไรอ่ะภาษาเคเบสอ่ะ ไม่ต้องลีลาอะไรมากนะ <laughs> เป็นไงเก่งนัก นะ
เข้าบ้านนอน
กี่ตัวกี่ตัวก็โอ้โหกี่เบ็ดกี่ตากี่ตาก็ฟาดหมด
นอนหลับแล้วเนี่ย ตายแล้วเจ้า เดี๋ยวเดียวเราเจ้า
เดี๋ยวผมนี่แหละนอนไม่หลับแน่
เป็นไงเขามาทีหลังเป็นไงเขาหัวแล้วตัวเองแต่เลี้ยงปลา
เบ็ดคุณธรรม
ได้เกลือน
เดี๋ยวแป๊บนึง
แค่นี้
เอานี่เขาเรียกว่าอะไรนะ
สนนักสนนักดื้อนัก
ฮะ นี่เขาเรียกว่าอะไรนะ
อะไร
ยมทูต
ต้องใส่ของผมเป็นเบ็ดคุณธรรมเลย
เก่งนักโดนน้ำมั่งเป็นไงเป็นไง โอ้ย
เอาลากไปนู้นเลย
โอ้ย
ดึงเอ็นไหม
โอ้ยนอนหลับแล้วมือนี้มันดิ้น
ไม่กูจะได้ลงบ้างแล้วทีนี้
เออ เอาไปไปไปเอาไป
นี่ถึงก็ต้องนอน
เอาไปก่อนเอาไปก่อนเอาไปก่อนติดสวิงเออไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาไปก่อน เออ
น้ำกัน
อ้วนไว้ตัวนี้ไว้
อ้วน
เอาผ้าจับผ้าจับผ้าจับ
ตัวเมียตัวเนี้ยอ้วนสั้น
ผ้าจับผ้าจับอย่าไปจับมือเปล่านะ
ปลาอยู่ในท้อง
มันสะบัดนะ
ไม่ใช่
ปลาได้ไหนอยู่ในท้อง
อ้าว
เออ
ปลาเขาอะไรดูดิเหลือแต่ท่อน
มันขุนเอาไว้จนอ้วนแล้วมัน
นี่นะ
โอ้ยโอ้โหอมมิดเลยนี่หว่า
ค่อยเอา
อมมิดดิ
เหมือนลิงเลยนะ สามทางอยู่ข้างล่างนะสะบัดนะ ไหวแล้วเหรอ
นะ
ไหวแล้วเหรอ
ชาร์จแบต
ไหนไหนไหนดูดูดู
มีไปชาร์จแบต
ปั๊บก็ให้
ไม่ใช่ไข่นะครับปลาอยู่เลย
<laughs> เพราะมันกินไปเยอะใช่ไหม
มันเอาของผมไปหลายตัวมากเลย
ไม่รู้แหละได้ตะกร้าหนึ่งแล้วอ่ะเราเทแล้วอ่ะ นี่ซากซากซาก ไปซาก ไปซากเขาสิ นี่แหละดูสภาพ
แม่งเมาเลือด
ตอนที่เยอะ
กระสากเหรอ
เยอะยังไม่เมา ตอนลูกเดินหาเหยื่อเนี่ย
ครับตอนนี้เรามาถึงที่ถึงหมายกันแล้วนะครับ ตกปลาชายร่องน้ำลึกนะครับหาปลากับข้าวกันปลาเก๋า จะเป็นปลาเก๋าหรือเปล่ามาลุ้นกันนะครับ ทีมงานปลาป่นนะครับชุดใหญ่มาแล้ว สบายดี
สบายดี ไม่ได้กินเหล้าแล้ว
เราต้องโชว์ความแข็งแกร่งนะความอ่อนแอเราอย่าให้คนอื่นเขาเห็นเขาจะเหยียบเรา <laughs> อ้าวหงายท้องน้ำมันลึก ดูดิใครจะใหญ่กว่ากันเนาะ น้ำ47เองจิ๊บจิ๊บ
นี่แหละพ่อไม่คิดนี่แหละดี
เนี่ยโยกกว่าจะถึงนะ47เอา
ครับ
มาแล้วครับลางๆลางๆโอ้ยไอ้นุ่นเก่าคู่เหรอ ไอ้นุ่นเก่าคู่เหรอ ปาทีโดโอ้ยเก่าคู่ไอ้โด ยกดีๆโอ้ยเฮ้ยเบ็ดขาดไปตาหนึ่งอ่ะ นั่นน่ะ เอา ว่าเบ็ดขาดไปตาหนึ่งอ่ะ
โอ้ขาดตัวหนึ่งจริงๆด้วย
นู่นอันนั้นก็คู่นู่นน่ะเก่าคู่เหมือนกันน่ะ เอามาเทียบคู่กันหน่อยคู่กันหน่อย ขอช็อตนี้หน่อยนะโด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  นู่นนู่นนู่นเทียบคู่หน่อยคนละคู่คนละคู่ ข้างหน้าเอาอะไรมาโชว์เขาครับ <laughs> โอเคสวยงามเอาแล้วเบ็ดมันขาดไปไหนตัวหนึ่งอ๋อมันกินสองขอขาดรุด
โน่นนี่
ของน้ำมันกัดนะตัวใหญ่นะ
ไม่กลัว
ครีมซื้อมาทำไมซื้อมาไม่ใช้นี่ เอาครับน่ามาลุ้นกันนะครับ ยาวๆยาวๆลุ้นกันยาวๆโดนอีกแล้วครับ เก่าไม่เก่าคิดว่า
น่าจะเป็นเก๋า
ลอยยัง มุมถ่ายเรามีแค่นี้ครับไปไม่ได้ ก็เหนื่อยหน่อยเนี่ยน้ำมันลึก แต่ละตัวขึ้นมาหงายท้องหมดอ่ะ ไม่มีทางได้สู้อ่ะ มาแล้ว
เก๋าเก๋าไหมเก๋า
ปลาเก๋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 า
เก๋าครับปรากฏว่าเป็นเก๋า
ยาวๆลุ้นกันยาวๆ ไม่ดิ้นเลยอ่ะ อาปากบอมาน่ะ
อันนี้เขาก็เรียกว่าเก๋าเหมือนกันนะ
นะครับส่วนลอยทุ่นก็ลอยนะครับ คิดถึงช่างแก้วไว้